สกร.อำเภอแว้ง ได้จัดโครงการศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดกระบี่และจังหวัดตรัง
ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนลุงเวทนะครับนี่คือสวนลุงเวทนะครับที่แรกที่เรามาทัศนศึกษาวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราพาทีมงานของสกรอำเภอแว้งนะครับมาดูวิธีการจัดสวนนะครับเพื่อไปปรับใช้ที่สกรอำเภอแว้งครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศรอบๆสวนลุงเวทกันนะครับไปกันเลย
ขอคนละสามคำให้กับสวนลุงเวทนะครับ
ทุ่งทานตะวัน
สวยสดใหม่
ร้อนฝุดฝุด
เหลืองอร่าม
สวยสวยสวย
สวยเหมือนเรา สวยสบายตา
จากการที่เราได้มาเรียนรู้ศึกษาดูงานณสวนลุงเวชจังหวัดพัทลุงในวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชไม้ประดับเพื่อนำไปใช้ในการปรับภูมิทัศน์กศนตำบลแล้วก็นำไปพัฒนาห้องสมุดของเราในงานตามการศึกษาตามอัธยาศัยได้อีกด้วยนะคะ
จากนั้นเรามุ่งหน้าสู่จังหวัดตรัง เพื่อไปศึกษาดูงานที่สกร.อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องสมุดประชาชน จังหวัดตรังนะครับซึ่งเขตรับผิดชอบของอำเภอเมืองตรังนะครับวันนี้เราก็มาดูการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของกศน.อำเภอเมืองตรังนะครับ
ห้องสมุดนี้ก็เป็นห้องสมุดที่อยู่มาตั้งแต่พศถ้าดูในนั้นก็พศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะเป็นอาคารที่ตรงนี้เป็นอาคารแรกเริ่มเดิมทีเดียวนะคะรับการก่อสร้างมาจากสนับสนุนจากเครือข่ายแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการต่อเติมไปโซนข้างหน้านะคะ
กศนอำเภอเมืองจังหวัดตรังนั้นมีทั้งหมด สิบห้า ตำบลนะคะ แต่ว่าสินค้าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของทุกอำเภอในจังหวัดตรังนะคะ
พูดคุยกันได้เลย เพราะว่ามีตเนี่ยมันก็เข้าได้ไม่เท่าไหร่กี่ร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
กลุ่มออนไลน์ ตรงนี้ก็สามารถช่วยเหลือกลุ่มกลุ่มกลุ่มตรงนี้ได้ก็ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งซึ่งซึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยใช่ไหมเป็นสามารถดูดูย้อนหลังได้ด้วยก็ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อนำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ต่อไปนะครับก็
วันนี้นะครับก็เป็นเป็นวันที่สองของการเดินทางนะครับที่เรามาศึกษาดูงานนะครับที่จังหวัดกระบี่และก็ตรังนะครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับเราจะมุ่งหน้า ไปสู่นะครับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง บ้านเขากลม
วันนี้ก็ดีใจที่พี่น้องมาเยี่ยม มาจาก
สกรอำเภอแว้งค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสงวนมงคลศรีบรรเลิศ ปราชญ์ของแผ่นดิน วันนี้ดีใจนะครับก็ที่ศูนย์ที่นี่ศูนย์ชื่อศูนย์โครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเกาะกลมตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ พื้นที่ตรงนี้ใช้อยู่สี่ไร่ทำเกษตรสวนทางเป็นที่ตั้ง สวนทางคือสวนวิธีคิดสวนวิธีปฏิบัติและก็สวนวิธีตลาด จากทำเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายทุกๆเรื่องในกระทรวงเกษตร นะครับตั้งแต่ด้านประมงด้านเกษตรด้านปศุสัตว์สิ่งแวดล้อม เนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ วิกฤตเท่าไหร่ใช้ได้ทุกที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีโอกาส มันจะตรงกับที่กศนคือศึกษานอกโรงเรียนเพราะศูนย์นี้ ทำนอกสูตรนอกตำรานอกกรอบเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากถึง ศูนย์เรียนรู้ของกศนถ้าเป็นไปได้ช่วยทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย หลักสูตรวิธีการคิดคืออยู่พื้นฐานความความเป็นจริงแต่ให้กำกับด้วยคำว่าพอ นะครับแล้วใช้ทุนทั้งหมดสี่ทุนที่พระผู้เป็นเจ้าเรารับประทานมาให้หนึ่งดินสองแสงแดดสามน้ำสี่อากาศ ในจำนวนนี้เราใช้ให้หมดเลยสี่ทุนแต่ขาดทุนเดียวคือปัญญาเพราะนั้นวันนี้ศาสนาสอนคนให้มีปัญญาไม่ใช่ความรู้เพราะนั้นหลักสูตรในของดุนยาต้องใช้ปัญญาด้วยในตัวกำกับครับ
จากนั้นเราไปศึกษาดูงานต่อที่สกรอำเภอเมือง จังหวัดกระบี่
ค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่น้องจากสกรอำเภอแว้งนะคะ จังหวัดนราธิวาสด้วยความยินดียิ่งค่ะ สกรอำเภอเมืองกระบี่มีโอกาสได้ต้อนรับพี่น้องจาก สามจังหวัดภาคใต้ค่อนข้างบ่อยมาก
เราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอบถามถึงการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย
การจัดกระบวนการเรียนรู้ของเราจะเน้น ผู้เรียนเป็นสำคัญก็คือ Active Learning ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการวางแผน
ครับก็สำหรับการศึกษาดูงานในในครั้งนี้ของของสกรอำเภอแว้งนะครับในภาพรวมส่วนทั้งหมดแล้วในการศึกษาดูงานในครั้งนี้หนึ่งที่คิดได้ที่ต้องเร่งทำอย่างอย่างด่วนคือผมต้องกลับไปพัฒนาบุคลากรของสกรอำเภอแว้งผมในการในการในเรื่องของการกล้าคิด กล้าพูดนะครับกล้าพูดแล้วก็กล้าออกแบบในการในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ท้ายก็ก็ขอบคุณทางท่านผอ.สกรจังหวัดนราธิวาสนะครับที่ที่อนุมัติโครงการนี้ทำให้บุคลากรแว้งเราได้มาเปิดโลกทัศน์และก็ได้แนวคิดใหม่ๆเพื่อนำกลับไปใช้ในการพัฒนาการดำเนินงานของสกรอำเภอแว้งเพื่อเพื่อการดำเนินงานที่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทางสกรจังหวัดกระบี่สกรจังหวัดตรังที่ให้ความอนุเคราะห์ในการศึกษาดูงานในครั้งนี้ครับผมครับ
สกรอำเภอแว้งขอขอบคุณค่ะ